สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ทนายเดชาเรียกสรรพากรตรวจสอบหน่อย หกสิบ ล้าน นักร้องแม่ค้าโชว์เงิน ทนายเดชาเรียกสรรพากรตรวจสอบหน่อย หกสิบ ล้าน ลั่นถึงนักร้องแม่ค้า โชว์เงินเสียภาษีหรือไม่อย่างไร เผื่อจะได้เงินใช้จ่ายสำหรับประชาชน จากกรณีจ๊ะนงผณีหรือจ๊ะอาสยาม ออกมายอมรับว่าตกเป็นเหยื่อลูกโซ่ Forex ทรี ดี เช่นเดียวกัน โดยตอนแรกมีข่าวออกมาว่าสาวจ๊ะนงผณีโดนโกง Forex ทรี ดี ไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาท แต่ล่าสุดจ๊ะอาสยามพูดเองจากปาก ไม่ได้โดนแค่ ยี่สิบ ล้าน คดีแชร์ Forex ทรี ดี แถมเงินสดล้วนๆ ต่อมาพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์คนดังได้อัปโหลดคลิปวิดีโอ ซึ่งได้มีตำส้มกินกันสองเพื่อนซี้อย่างจ๊ะนงผณีและเอมตามใจตุ๊ด ซึ่งเป็นการทำตำอาหารกันไป พร้อมกับพูดคุยไป ซึ่งในช่วงหนึ่งพิมรี่พายได้แซวจ๊ะว่าจ๊ะโดนหลอก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน โดนหลอกตลอดไป สภาพหน้ายังโง่อยู่เลย งานนี้จ๊ะนงผณีตอบกลับทันทีว่าไม่ใช่ ยี่สิบ ล้านจะ หกสิบ ค่ะ สองรอบค่ะ ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้ เพราะโดนหลอกเงินสดค่ะ กลายเป็นข่าวฮือฮาขึ้นมาทันทีล่าสุดทนายเดชาเรียกสรรพากรตรวจสอบหน่อย หกสิบ ล้าน ลั่นถึงนักร้องแม่ค้า โชว์เงิน โดยได้แชร์ข่าวเรื่องที่จ๊ะอาสยามพูดเองถูกหลอก หกสิบ ล้าน พร้อมข้อความระบุสรรพากรน่าจะเข้าไปตรวจสอบว่าเงิน หกสิบ ล้านได้เสียภาษีหรือไม่อย่างไร ทุกวันนี้มีดารานักร้องแม่ค้าออนไลน์ โชว์เงินโชว์ทองเยอะแยะมากมาย เข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับ เผื่อจะได้เงินเอามาใช้จ่ายสำหรับประชาชน ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ